ส่วนแรงงานเขมรแห่ขายรถจักรยานยนต์ราคาถูกคันละ สี่ถึงเจ็ดพัน บาท เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ถูกนำมาวางขาย ขณะที่แรงงานเขมรเผยนะคะ อยากได้เงินก้อนสุดท้ายกลับบ้าน กลับไปก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะทำงานอะไรค่ะ ภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบริเวณหน้าหอพักภายในซอยบางสายหมู่เก้า ตำบลคลองนครเนื่องเขต อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเผยให้เห็นภาพความชุลมุนวุ่นวายที่เหล่าแรงงานชาวกัมพูชาค่ะ ตกลงขายรถจักรยานยนต์กว่า สองร้อย คันให้กับคนไทย ในราคาเริ่มต้นที่ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาท ซึ่งคนที่ทราบข่าวหรือเต็นท์รถมือสองนะคะ ก็ได้มายืนรอเลือกซื้อกันอย่างคึกคักค่ะ ในช่วงสายวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดดังกล่าว ซึ่งเป็นหอพักจำนวนมากที่มีแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่นับพันคนในบริเวณนั้น ซึ่งก็พบว่าในช่วงเช้านี้มีแรงงานชาวกัมพูชา เริ่มที่จะขนของเสื้อผ้า เครื่องใช้นะคะออกมากองรวมกันด้านนอกอาคาร เพื่อเตรียมเดินทางกลับบ้านเกิดที่ประเทศกัมพูชา โดยยังพบว่ามีคนไทยมารอซื้อรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่แรงงานกัมพูชาไม่สามารถขนกลับไปได้นำออกมาวางขายเป็นจำนวนมากค่ะ อาทิตู้เย็นที่ขายในราคาตู้ละ สองพัน บาท รถจักรยานที่จอดเรียงรายนับร้อยคัน ขายคันละ ห้าร้อย บาท ซึ่งขณะที่ผู้สื่อข่าวทำข่าวอยู่นั้นค่ะ แรงงานชาวกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าซูเมอร์เอ็กซ์นะคะ เข้ามาจอดเพื่อขายให้กับคนไทย โดยมีสมุดเล่มรถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องขายในราคาคันละ สี่พัน บาท เพราะต้องการนำเงินก้อนสุดท้ายกลับประเทศบ้านเกิด ส่วนบรรยากาศโดยรอบก็พบว่าเริ่มมีรถตู้มาจอดรอรับชาวกัมพูชาเหล่านี้ ที่เตรียมอพยพกลับบ้านเกิดในช่วงสายของวันนี้ค่ะ ด้านของนายปรมะแป้นสิริอายุ สามสิบ ปี เป็นชาวบ้านที่เดินทางมารับซื้อรถจักรยานยนต์ของแรงงานชาวกัมพูชาอีกครั้ง หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะมีแรงงานกัมพูชานำรถจักรยานยนต์ไปขายให้ตนที่เต็นท์รถในราคา สี่ถึงห้าพัน บาท โดยมีสมุดเล่มพร้อมตนเองนะคะ ก็รับซื้อไว้บางส่วน และเดินทางมาดูรถ แล้วก็รับซื้อที่หน้าหอพักค่ะด้านของนายรินซออายุ สามสิบเจ็ด ปีเปิดเผยนะคะว่าตนเองเพิ่งจะมาทำงานที่ประเทศไทยได้ประมาณ สามสี่ เดือน ซื้อรถจักรยานยนต์ด้วยเงินสด แต่จำเป็นต้องขายรถเพราะว่าเอากลับประเทศไม่ได้ ตนเองต้องกลับบ้านเพราะเกรงกลัวด้านของความปลอดภัย ซึ่งกลับบ้านไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำงานหรือหากินอะไร แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นหรือสงบลง ก็อยากจะเดินทางกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกค่ะ